สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
Vios ปี 07 นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 1.5 ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 85,000 บาทค่ะทุกท่าน สภาพแบบเดิมน็อตไม่ขยับ ประวัติดี มี book service ด้วยนะคะ รถติดตั้งแก๊ส LPG มาค่ะ ประหยัดทุกการเดินทางนะคะ วิ่งกิโลเมตรละ 1.2 บาทเท่านั้นค่ะ จูนมาแบบเนียนๆนะคะ LPG สบายๆค่ะทุกท่านเอาไปใช้งานกันสบายเลยนะคะ ประหยัดด้วยค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ยางใหม่ค่ะ เครื่องดี น่าใช้ 85,000 บาท รถจอดอยู่แถวตลาดสดสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภาษี 68 นะคะ 14 กันยาค่ะทุกท่าน ตามรูปเลยนะคะ ตามสภาพค่ะ เอาไปใช้งานกันสบายๆค่ะ ท่านใดหาสไตล์นี้อยู่นะคะ นัดชมตัวจริงกันได้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดู ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ นัดล่วงหน้าด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกและสบายใจทั้งสองฝ่าย ควรเดินทางไปชมตัวจริงด้วยตนเองสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ